ค่ะคุณย่าหมู่บ้าน
จ้าสวัสดีจ้า
หมู่บ้านหลุบค่ายเกิดขึ้นจากอะไรคะ
เกิดขึ้นจากอะไรเหรอ พอย่าย่าทวดว่าพูดให้ย่าฟังเนาะ เมื่อก่อนนะ
ว่าอีสานเลยจ้ะ
ฮะ
ว่าอีสาน
พูดให้ย่าฟังเนาะที่ว่าที่บ้าบ้านนาหลงเนาะบ้านหลงค่ายเป็นบ้านนาหลง ตอนที่เพิ่นอยู่บ้านอยู่โรงที่โรงเรียนเป็นบ้านเก่าอยู่โรงเรียน
จ้ะ
วันนี้พอเพิ่นเกิดสงคราม เพิ่นก็เลยแตกกันมามาอยู่บ้านหนองค่ายมาอยู่หนองค่าย
จ้ะ
แล้วเพิ่นก็ตั้งรบกัน ที่คนเพิ่นน่ะตั้งตั้งมารบกันแล้วรบกันแล้วเพิ่นก็แตกกันไปแม่นบ่
จ้ะ
เพิ่นก็เลยไปอยู่บ้านหนองโค้งเพิ่นแจ้งแม่นบ่
จ้ะ
เนี่ยเป็นหมู่บ้านของพวกเขา บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นก็เลยไปตั้งชื่อว่าบ้านนาหลงเมืองโค้งกุดขอนแก่นบ้านแม่นแท้ดอนบักบ่ออยู่กลาง นี่ล่ะ บ้านของเขา
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงษ์เตียงสีเขียวครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหลุบค่าย ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่เป็นปัจจุบัน ประวัติบ้านหลุบค่ายก็สังเขปนะครับ บ้านหลุบค่ายก็มีชื่อเดิมว่าบ้านนาลง ขึ้นกับตำบลบ้านมอนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ และเนื่องจากได้เกิดโรคระบาดนะครับ หรือโรคฮาเหตุให้ไทบ้านล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านที่เหลือก็อพยพ หนีไปก่อ หาตั้งฐานใหม่ โดยแยกไปหลายหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นบ้านดอนหันนาสวรรค์ บ้านหนองทองหลอดบ้านหมดแอบ้านค่ายบ้านโนนคา ส่วนที่เหลือก็อยู่ตามไร่ตามนา และที่ คือ เรามาตั้งบ้านใหม่ชื่อบ้านโคกบักงอ ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ ของ ที่ตั้งปัจจุบัน ต่อมาก็มีโจร ปล้นงัวปล้นควายเจ้าทรัพย์ตาย ก็ให้เกิดความยาก เลยย้ายเข้ามา รวมกันณที่ตั้งปัจจุบัน นะครับ สาเหตุที่ได้ตั้งชื่อว่าบ้านหลุบค่ายกันเนื่องจาก ปีสองสามหกเก้านะครับสมัยนั้นสมัยรัชกาลที่สาม ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ ได้สั่งให้พระนรินทร์สงคราม หรือว่าทองคำ เจ้าเมืองสี่มุม จัตุรัส บอกตอนราษฎรเมืองสี่มุม ขึ้นไปยังเวียงจันทน์ โดยใช้เส้นทางผ่านช่องสามหมอ และก็แวะสร้างค่ายทัพที่บริเวณ หนองน้ำท้ายหมู่บ้านหลุบค่ายปัจจุบัน เลยได้ตั้งชื่อว่า บ้านหลุบค่าย
สวัสดีครับ ผม สุวรรณสวัสดีที่ได้เล่าเรื่องหมู่บ้านหลุบค่าย เป็นเพราะเหตุใดจึงค่อยได้ตั้งว่าบ้านหลุบค่าย เมื่อก่อนเป็นบ้านดอนบักหมอครับ มีโจรผู้ร้ายอายขโมยมาปล้นลักจี้ขโมย สิ่งของก็เลยพากันแตกบ้านแตกซองมา เลยมาตั้งบ้านใหม่ อยู่สมัย ตั้งบ้านใหม่นี่มาอยู่กับค่ายทหารเก่าตั้งแต่สมัยสองสามหกเก้าครับผม เอ่อเพิ่นก็เลยย้ายออกมาตั้งอยู่ค่ายทหารเก่า ก็เลยปัจจุบันนี้ก็เลยเอิ้นว่าบ้านลูกค่ายลูกค่ายครับผมนี่แหละ มันมันมาเป็นมาแบบนี้ครับ ของหมู่บ้านลูกค่าย เมื่อก่อนนั่นแหละครับผม